สวัสดีค่ะ วันนี้พี่ดามาพร้อมกับเมนู แกงส้มหน่อไม้ดองใส่ปลาโอ มาดูวิธีทำกันเลย ขั้นตอนแรกนะคะนำหม้อขึ้นตั้งไฟจากนั้นใส่น้ำค่ะ น้ำเริ่มร้อน ใส่พริกแกงส้มค่ะ วันนี้พี่ดาใช้เป็นพริกแกงส้มใต้นะคะ คนให้พริกแกงละลายค่ะ พอพริกแกงละลายใส่หน่อไม้ดองนะคะ ที่ต้มสุกแล้วลงไปค่ะ พี่ดาเอาหน่อไม้ไปต้มมาแล้วนะคะ หน่อไม้ดองอันนี้เป็นหน่อไม้ดองที่แม่พี่ดาดองมาให้ค่ะ ค่ะและเนื่องจากหน่อไม้ดองนะคะ ผ่านการต้มมาแล้วเราก็จะต้มไม่นานนะคะ แค่เขาเดือดอย่างนี้ก็ใช้ได้แล้วค่ะ และอีกอย่างนะคะ หน่อไม้ดองอันนี้เป็นหน่อไม้ดองที่แม่พี่ดาทำเองนะคะ เขาไม่ได้เปรี้ยวมากค่ะ พี่ดาจะขอใส่มะขามเปียกนะคะ จะใส่แบบเป็นอย่างนี้เลยค่ะ แกะเม็ดออกแล้วนะคะ ก็ใส่ลงไปสักนิดหน่อยค่ะ ให้เขามีความเปรี้ยว แต่ถ้าเกิดหน่อไม้ดองของใครมีความเปรี้ยวแล้วนะคะ ไม่ต้องเติมมะขามก็ได้ค่ะ พอความเปรี้ยวของเราได้ที่นะคะ พี่ดาก็จะตักเอามะขามเปียกอันนี้ออกนะคะ เขาจะได้ไม่เปรี้ยวต่อค่ะ หลังจากปรุงรสนะคะ ต้มต่อมาจนกระทั่งน้ำเดือดค่ะ หลังจากที่น้ำเดือดได้ที่นะคะ เราจะใส่ปลาลงไป พอใส่ปลาแล้วห้ามคนนะคะ วันนี้พี่ดาใช้เป็นปลาโอนะคะ ก็ใส่ลงไปเลย พี่ดามีตับปลากับไข่ปลานะคะ ก็จะใส่ไปด้วยค่ะ กดปลาให้จมน้ำแกงก็พอนะคะ อย่าคนค่ะ เดี๋ยวคาว แกงส้มนะคะ ถ้าจะให้อร่อยเราต้องอุ่นหลายๆครั้งค่ะ ยิ่งอุ่นบ่อยยิ่งอร่อยค่ะ รอนะคะ จนกระทั่งเนื้อปลาสุกค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะ เนื้อปลาของเราก็เริ่มสุกแล้วค่ะ เดี๋ยวพี่ดาจะใส่ใบมะกรูดค่ะ ใบมะกรูดก็ฉีกๆนะคะ ขยำขยำค่ะ ใส่ไปเลยค่ะ เขาจะได้มีความหอม รสชาตินะคะก็ชิมเอาตามความชอบนะคะ ก็จะมีความเปรี้ยวๆเค็มๆนะคะ ความหวานจากเนื้อปลาค่ะ ถ้าเกิดว่าใครที่เป็นหน่อไม้ดองแบบดองแล้วเปรี้ยวมากๆนะคะ อย่าใส่น้ำมะขามเปียกนะคะ อย่าใส่มะขามเปียกเด็ดขาด หรือถ้าจะให้ดีอ่ะต้มไปสักพักหนึ่งแล้วชิมก่อนค่ะ แล้วค่อยปรุงนะคะ ถ้าเปรี้ยวเกินมันจะแก้ยากค่ะ ใส่ใบมะกรูดเสร็จแล้วนะคะ ก็ต้มต่อไปจนใบมะกรูดสุก เนื้อปลาสุกดีก็ตักใส่ชามเสิร์ฟได้เลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับเมนูแกงส้มหน่อไม้ดองใส่ปลาโอ ลองไปทำทานกันดูนะคะ วันนี้นะคะพี่ดาต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ
ชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้พี่ดาด้วยนะคะ